โรงพยาบาลตึก
เรามี
A 3 ปีออกครั้งหนึ่ง
ไปพี่โซซิ่ง
นี่คือ โอ้ยทำไม
พี่กี้ข้างล่างห้องเยี่ยวได้นะฮาร์ดว่าคราวนี้ฮาร์ดอ่ะ
พี่อยู่ชั้นบน
อ๋อมันเห็นกูแล้วเจ๊ด้วย
ไหนอยู่ไหน
รีบรีบเซ็ตรีบเซ็ตทุกคน
โอเค
ยูริสีสาวกับอีนางฮาตีนะ
มันกดเกาะฟรีมันกดเกาะฟรี ตานี้ดีนะไม่ใช่เบลแต่หาดก็วิ่งเร็วเออแม่งไม่ต่างอะไรกันเลยอีจัดเอาดูดมาด้วยนะ พ่ออีสาว
โอ้ย
เอ้ามันไม่เห็นพี่โซ ว้ายโดนกล้องไปเลยกูแอบก่อน <laughs> กูถ่ายแล้วก็แอบ
อะเอ้า
หลุดรั้วบอกนะหลุดรั้วบอกนะ
หลุดเลยพี่กี้
มันอยู่ห้
มันถ่าย
องอะไรเนี่ยกรุณารักษาทำความสะอาด
แล้วก็
อย่ามาเอาฉันนะให้ฉันปักธูปก่อนขอร้องแล้วปักธูปก็ปักนานนานอีดอกทองไม่รู้ปักอะไรนานขนาดนั้น ชีวิตจริงไม่นานขนาดนี้นะ
โอ้โหกูคอมแหลกโอ้โห เอาอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวผีเก่งมาก
ไม่เก่งหรอกเก่งแค่คอมแหลกนั่นแหละ
ใช่ ใช่ไหม
คนนี้เขาดูแรงมากเลยพี่กี้ถ้าเราไม่มีน้ำนะเราตายคนเนี้ย
สวด อืม น้ำไม่ออกเลยดิประเด็นตรงเนี้ย
หนูเอา
น้องภูมิสวดก่อนเถอะสวดกันเถอะ
เออ
เดี๋ยวไม่ได้อะไรเลยเร็ว
มันเฟดพี่กี้
ๆ80 กว่าเมตร ได้อยู่ได้อยู่พิธีหนึ่งอยู่ ไปรับโทรศัพท์เร็ว
มาแล้วพี่กี้ถอย
ดอกเอ้ย
ก็พี่กี้
โอ๊ยอีเหี้ยเอ้ย
ฝันไปเถอะอีสัตว์
เจ็บว่ะ
อ้าวอุ้ยโดนไหมนะโดนสวย อุ้ย อุ้ยตีโดนได้ไงวะมันรู้ได้ไงอ่ะ
เออ มันโกงอ่ะ ภูมิมันไล่แกต่อปะ
เออไล่ต่อไล่ต่อ พี่กี้เฟดนะ
พี่ออกจากพี่เข้าตู้
มันโดนตีแล้วทีนึง โดนแพ้ฟรี แล้วซัวต่อเลยดีกว่าคนนี้ มันแพ้พี่ฮีอ่ะเนี่ย เดี๋ยวกูจะสวดให้มันร้องอะไรอีกค่ะเอ้ยขอดูเถอะนะ
โอ้โห
ให้มันร้องหรือให้เราร้อง
ตายแล้ว
ร้องโอยโอย
ตายแล้ว เร็วเร็วเร็ว จะตายแล้ว ของจริง ไม่ตายไม่ตาย
เอาอุ้ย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 ร้องให้มันร้องหน่อยพี่กี้
ด้วย พี่ด้วยเร็วๆของจริง
เอาหนูอยู่ไกลมากหนูอยู่ตรงนู้นส่วนห้องเงียบอยู่
อืม
อืมตาย ไม่ ยอมไม่ฆ่าหรอกฆ่าตัวตาย <laughs>
พี่กี้จุดเลยไหม
ไม่ยอมให้เขาฆ่า
จุดได้จุด
อย่าเฟดมานะเฟดมากูด่านะ
เฮ้ย ไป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  ไปแล้วไปแล้วไปช่วยกัน เดี๋ยวพี่หัก
ไปสาวสองสาวเขาผับกี
อุ้ยอยากได้แบบลื่นๆนะ มันแหลกไปว่ะ
มาแล้วมาช่วยมาด้วยยาธรรมชาติก็ไม่มี ภูมิหยิบ
อุ้ยรู้ได้ไงวะ น่ารำคาญนี่เฮียเนี่ย เฮ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ
โชว์อยู่ไหนอะโชว์
อยู่ตรงรู อ้าว
พี่กี้
ผมตรงนี้
คือว่าคนเรียนฉลาดมากเลยนะขนาดทายแฟดมันยังแบบ ยังมีความมานะ
เอ๊ะ ซ้ำศพกูก็ฆ่าตัวตายสิรออะไรล่ะ อุ้ยบู
เอ้า
อุ้ยจะฆ่าตัวตาย
อะ
ไป
นี่ก็บล็อกเนี่ยบล็อกรูไปเลย <laughs> มานี่มานี่มานี่ มานี่ก่อน
เสีย ที่โดนมันฆ่าเลย
เฮ้ยเราต้องจุดพิธีนั้น
ซ้ำศพเก่ง จริง
คนนี้เนี่ยว่าเขาฉลาดมากเลยนะตรงนี้ว่าถ้าแฟนเขารู้ว่าเราจุดอยู่จุดไหนแล้วเขาก็มาตีเราอะอันนั้นแหละ
ตรงนี้มี stamina นะ
ยันสาวมึงออกมาสิเฮียเออ
มายัง
มานี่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 
พี่รอดักถ่ายรูปแล้วเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็ มันอ้อมสาว โอ้ยเนี่ยมันรู้ได้ไงวะ พี่กี้โดนตีเนี่ยคือแบบตานี้คือนุ่งโดนตีฟรีจากหาตอนถ่ายรูปเขาเยอะมากเลยนะ ฮะโดนไล่รอบมาก
ภูมิไปหายาเร็วจะได้ยื้อไปอีก
มันสามหนูทีเดียวกันแตกออก
ฝั่งนู้นพี่ทิ้ง stamina ไว้อยู่นะ
โอเอ๋ โอ้ยเกือบโดน
สวดนะสวดนะฉันสวดอยู่นะพวกเธอไปหาของเลย
กูกินน้ำทานใจอีหนูแหม พี่กี้สวดอยู่เอ้ยพี่สวดวะพี่กี้สวดเซพีทีอะไรมันอยู่กันหนู
สวดอยู่สวดอยู่
เอาบละ ทีเดียวกันแต่ออกนะ โอ้ แค่นี้ยังตีกูไม่โดนเลย โอ้โหโดนละ โอ้ยบอกทางอีเหี้ย
<laughs> อันนี้ด่าผีใช่ไหม โอ้ยเฮียตายเลยชิบหายแล้วอยู่ใกล้ฉันด้วย
มันบล็อก คนนี้มันเก่งอะพี่กี้นึกว่าไม่ได้เก่งดูหรอมันเก่งจริงอะเนี่ยมันบล็อกมันรู้วิธีการบล็อกแบบว่ามัน โอ้ยคนนี้ฉลาด คนนี้มึงเล่นในน้ำมันใจมากเลยนะมึงรู้ไหม
ว่าไม่ว่ะ ถ้าที่คอมลื่นกว่านี้พี่บอกเลยนะ พีจีมันจะตายตั้งแต่ตัวเล็กตัวเรา
อีเชี่ยเอ้ย อีนั่นตายแน่เลย
มันอมวิญญาณหนู
มันอยู่ชั้นไหนวะ
แต่ว่าเราควรพักการกดนะเราควรแบบจาก20 วิค่อยกด
เดี๋ยวฉันไปเอาวิญญาณเธอเอง
เดียวห้องเดียวพี่กี้ ชุบเร็วชุบเร็ว ตายแล้ว เออ บอกทางมัน
เอ้ยขำจริงว่ะดนตรีเราก็แบบว่าไม่ร้องเลยนะเออ กัน เออกันความเจ็บปวด
perk ไม่ perk กัดปากจ้า
เฮ้ยมันมาแล้ว
ถ้ามันมี perk กัดปากว่ะว่าปะ
กัดปาก <laughs> กัดปากเลย
ไว้อีเหี้ยไม่ทันหรอก กูนี่แหละนะกูไม่อยู่แล้วกูไป <laughs> ประจันสองอะนะ อ้าวมึงลากมาชั้นสองทำไมล่ะอีเบี้ยว
โดดลงมาสิเพื่อน ดอกของเต็ม
ดูคอมเมนต์
โอ้ยเมื่อกี้เจอยา
ฉีดเลย
ฟิตนะน้องนะ
ฉัน
เอ้ยเพื่อนขีด
ไปหนูไปฉีดดีกว่าหนูบอกพี่กี้พี่กี้ตายยัง
ยัง
ฆ่าตัวตายเลยฆ่าตัวตายเลยภูมิ
พี่กี้อยู่ไหน
ไม่ได้ อย่าเล่นไปก่อนเล่นเอาแต้มแกไปบวกกับมันเลย
น็อกยา
โอเคฉีดยาแม่งเลย
<laughs> เออนะ
มึงมานี่อีทิพย์
พิกกี้กัดปากเอาไว้เหมือน
อืม
มันตอนอะไรเนี่ย <laughs> ตอนชุบเพื่อนแล้วก็แบบว่า
พี่กี้ ไปดูกระหนูพี่กี้ไปดูกระหนู
โอเค
กูบอกตีกูดักตีนะเอาสิ
ตีเลยของเต็มเลย
กู แกงนักเลง <laughs> กูดักตีนะเอาสิ
ตีมันเลยตีมันเลย
แกงนักเลงเออกูดักถ่ายด้วยเอาสิ <laughs> กูไลน์ไหมล่ะ
นางจะเอาฉันแน่เลยใช่ไหม
เอาหนู
ไม่ไม่
ว้าย
นางจะเก็บสี่
ยันไปเลย แปะยันไปเลยแปะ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  แน่จริงก็ตามมาสิแน่จริงก็ตามมาสิมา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 
อีภูมิฉันอยู่ในตู้ห้องนี้นะเธออย่าเข้ามานะ
ตามมา ตามมาตามมา
ล่าสุดพบรักกัน จ้องหน้ากัน
โอ้ยอีเหี้ย
รักมู
อีเหี้ยอีสัตว์
ภูมิฉันอยู่ในตู้ห้องนี้ ห้องที่พวกเธอบวกกันอยู่ เอาประคำชกมัน
อืม อืม
ตายแล้วพี่กี้ <laughs> นั่นกูก็ได้จะฆ่ามึงอะนะ พี่กี้ออกสิสาว
เฟ่
พี่กี้ออกเลยมันไปแล้วมันไปแล้ว มันเปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวฉันกลัว
โอ้ยพี่กี้ไม่ใช่ไงพี่กี้แค่วิ่งไปแล้วก็ถ่ายมันดักถ่ายมันแล้วก็ตอนนั้นมี stamina อยู่ต้อง2 ขวดพี่กี้แล้วก็ยันอันหนึ่ง แล้วก็วิ่งไปเปิดประตูเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
มาของ
ไว้ โป๊ะอีดอกโป๊ะ
โป๊ะ โป๊ะเลย
อุ้ย
ไปเถอะ
ฝันไปเถอะ
มันต้องเล่นแบบนี้อีดอกไม่งั้นก็ไม่รอด
<laughs> มึงเบี้ยวใช่ไหมมึงก็เบี้ยวกลับไปเลยสิจ๊ะ ไม่มานะไปเยี่ยวกัน